สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องบรรยากาศช่วง เช้าๆครับผมวันนี้เดินทางมาที่ร้านพี่ปรีชากาดรำที่บ้านสนวนนะครับผม พาพี่น้องมาดูสินค้ามือสองที่เข้าใหม่ของร้านพี่ปรีชาเหมือนเดิมครับพี่น้อง จุงกะสวัสดีแมวบองปูโอนโกนเจ้าสระเสรงยายเขมกระดอกเกล็ดกระดอเวงกรุบกรุบเคนียพองเนื้อบาทโจมเฮยกระดอกตะเนือบออยพอง อ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมเด้อพี่น้องนะครับว่ามีสินค้ามือสองตัวไหนเยอะแยะมากมายขนาดไหนราคาไหนบ้าง เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาพาชม แจ้งราคาพี่น้องชื่นชอบตัวไหนก็ แจ้งเบอร์โทรแจ้ง Facebook เหมือนเดิมเนาะพี่ปรีชาเนาะอ่ะสวัสดีครับผมนะครับผมวันนี้เข้าเยอะไหมพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าเมื่อวานครับมี6x6
โอ้นะ
กับ 4x4
4x4
ครับ แล้วก็พวกตู้เปล่านะทั่วไป
เนาะแล้วก็รายละเอียด
ครับ
กระเจะกระเจาะอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยไล่ราคากัน
ครับครับครับ ครับค่อยให้เดี๋ยวให้ดูทุกตัวเลยให้ดู
อ่ะถามก่อน มีตัวไหนอยากนำเสนอมากณตอนนี้ที่อยากให้พี่น้องได้ไปใช้กันเลย
อยากนำเสนอ
ตัวไหนอ่ะเจาะ
อยากขายทุกตัวเลยเนาะ
อยากขายทุกตัวแต่แบบอยากเอาให้เห็นก่อนอ่ะว่านี่ตัวนี้เลย
อ๋ อนี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ครับ
ราคานี่เลย ไหน
ชุดนี้ครับ ชุดเบส
นาชุดนาชุดนะ
ว่าจะชำแหละอยู่นะแต่ไม่อยากชำแหละเพราะเสียงดีแล้ว
อ๋อ นะจะเป็นคุณหมอแล้ว
ครับ ครับครับ
<laughs> ไหนชุดไหนลูกพี่
ใช่ครับ นี่ครับชุดนี้ครับเสียงดีครับของค่าย NB Sound Light ครับ
ยังไงก็คือเฉพาะชุดกลางหรือว่ายังไง
จากทั้งหมดเลยครับนี่ 4x4 พร้อมดังเลยครับ
อ๋ อคือเนี่ยชุดนี้มันอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับจะชำแหละตั้งแต่วันแรกที่ได้มาแล้วล่ะ
โอ้
แต่ว่าฟังเสียงไปโอ้ยคิดถึงเสียดาย
อ๋อนี่นะครับผมโอ้มันย้อนเสน
ครับ ครับ อยากให้คนเขาจบไปเสียงกลางครับอุ้ยสวยนะ
อัน นี้เป็นเสียงกลาง แล้วก็เบสเป็นสูตรไหนพี่
BB 80ครับ
BV 80
ครับครับนี่เสียงกลาง
อ่ะแจ้งรายละเอียดดอกหน่อยสิ
เป็นดอก NTS แชมป์
อ๋อ
18 นิ้วกลางแหลมเป็น
ครับ
E 200
ครับ
2ดอกกับ E 300 2ดอก แล้วก็คอม 44 แล้วก็
อ๋อ
network ในตัว
network ก็คือเสียงกลางนี่เป็น
ครับ
E 200กับ300อย่างละ2ตู้
ใช่ครับใช่ครับตู้เขาทรงเขายาวนะทรงเขายาว
นะครับ
แล้วเขากั้นห้องนะ
อ๋อกันห้องด้วย
ครับครับเบสไอ้กลางใช่
ก็เลยอยากนำเสนอเลยว่าถ้าว่า อาจจะทำวิดีโอปล่อยให้ก่อนแล้วก็รอดูถ้าว่ามีใครสนใจชุดนี้ก็จะยังไม่ชำเละ
ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าว่าไม่มีใครที่จัดไปก็ทำการผ่าตัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็มาถึงก็จะผ่าตัดทุกตัวแล้วแหละแต่ว่า
จะลองให้ฟังไหมชุดนี้หรือว่ายังไง
เอาลองครับลองสองชุดฝั่งนี้กับฝั่งโน้นครับฝั่งนี้กับฝั่งโน้น
อ่ะ ลองเลยไหมหรือว่ายังไง
อ๋อยังครับยังครับ เดี๋ยวเดินดูของก่อนก็ได้แล้วท้ายๆวิดีโอ
เอางี้ถ้างั้นชุดนี้ใครอยากฟังเดี๋ยวรอชมในไลฟ์สดแล้วกัน
ครับผมครับผมครับผม
นะครับผมอ่ะไปที่ตัวไหนต่อพี่
ไป ฝั่งโน้นก็ได้มาดูสินค้าทั่วไปครับ
นี่ไล่จากนี่เลยอ่ะไมโครโฟนขายไหมนี่
โอ้ขายครับโอ้อยากขายอยากขายมากเลย
นี่นึกว่าจะ นี่ใครแต่นังตุกร้องเพลงช่วงโจดเรา
<laughs> โอ้สวยครับดู
<laughs> อันนี้เป็นอะไรครับผม
ยี่ห้ออะไรเนาะผมท่านช่วยผมอ่านหน่อยนั่นน่ะ
ไหน
D ดีอะไรเนี่ย
ดีอะไรเนี่ย
นี่
นี่ผม
ดีอะคูสติก
อ๋อผมอังกฤษนี่จบบนยอดมะขามเลยลูกพี่อ่านยังไงออก
ครับ ดีอะคูสติก KV 5000
อันนี้คือมีกล่องให้แบบนี้เลย
ครับดูตัวไม้ครับดูตัวไม้ครับสวยขี้เรก็ดูเอาในวิดีโอเด้อครับเด้อน่า
ครับผม ครับ ครับผม อู้นะฮะ
ครับจักของใหม่หรือมือสองดอก
อู้ทำไมใหม่มากเลยครับพี่น้องล้อเตอ
ครับ สวยมากครับ test เมื่อวานแล้วครับ
ปกติทั้งสองไหมพี่
ใช่ครับปกติทั้งสองแล้วถึง
ได้ ถามหน่อยตัวนี้ได้ไกลไหมพี่ได้เทสระยะให้พี่น้องเราไหม
เมื่อวานร้องกันอยู่ตรงนี้เอง
พอดีเลย
ใช่ครับประมาณนี้
เนาะ คงเนาะ
เมื่อวานได้แขกรับเชิญจากนักร้องบนรถแห่มา test แล้ว
<laughs> อย่าผ่านเลยอ่ะราคาครับพี่
ใช้ได้ครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่1,800ครับผม ฟังไม่ผิดครับ 1,800ครับผม
เนาะ ราคาเนาะ
อ่านดูสติกเกอร์
1,800 <laughs> อยากจะไปขายวัวขายควายที่บ้านมาซื้อเก็บไว้ขายเหลือเกินอ่ะพ่อค้าท่านไหนที่อยากตัดราคานะครับผม
ครับ ครับ
1,800
ว่า1,800ครับ
อ่ะ 1,800 ครับผมลำดับต่อไปพี่ตัวนี้
ครับผม DBX Compressor 166ตัวนี้
ครับ
1,400 บาทครับ
1,400 บาทไม่ต้องถามว่าเทหรือเปล่าเนาะ
ครับผม ครับครับ
ส่วนข้างล่างมีสติกเกอร์ด้วย
มหาจักรครับ
ครับ
3ทาง ตัวนี้เอา 3,100 บาทครับ
Modify ครับผม
ครับ Modify ตัวนี้
ครับ
EQ ชั้นเดียวเนาะ
ครับผม
ชั้นเดียว
สองชั้นสิ
โอ้สองชั้น โอ้ไปหมดแล้วสมองครับไปหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะ
<laughs> ไปหมดแล้วสมอง เบลอแล้ว
ไม่ได้ชำเละ
ครับผม
ตัวนี้ 1,800 บาทครับ
1,800 บาท
ครับผม
ครับผมอ่ะไมโปรพลัสใช้งานได้ไหม
ตัวนี้ ใช้งานได้แต่ใช้ได้ข้างเดียวอะ
อ่ะใช้ได้ครั้งเดียวราคาครั้งเดียว
500นะครับ
500 บาทครับผม
ครับ 500ครับ ครับใช้ได้ข้างเดียว
ไปที่ทาร์ปอะตอม
ครับตัวนี้ทับก็
ครับผม
เสียงเริ่มอ่อยแล้วตัวนี้
<laughs>
11,000 ครับ
อยู่ปั๊มลมหมดเติมขยอลแต่เล่งเมียนเลยโอ้ดอ
เหนื่อย เหนื่อยครับ
อ่ะ 11,000 บาท
11,000 ครับอะตอม332 3,200
อันนี้ชัวร์ไหมนี่ฮะเบลอเบลอนี่บอกราคาลูกค้าผิดนี่ขาดทุนเด้อนี่ <laughs> อ่ะ FA ครับผม
ฮะ ครับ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 ขาดก็ขาดไปครับไม่เป็นไร FA ตัวนี้
DK D4XT
ครับตัวนี้12ถ้วนครับ
12,000 บาท C Channel
ใช่ครับ 4 channel 12 ถ้วนครับผม
นะครับผมอ่ะไปแบบเร็วๆดีกว่าพ่อค้าผมหมดสันเลงแต่บัดเลยหมดเสียงแล้วนี่โอ้พ่อค้าผมอ่ะไปที่
ครับผม ครับครับ
S 1,200 ตัวนี้สวยครับ
S1,265 ครับผมสวยๆ
6,500 บาทดูสภาพครับพี่น้อง
6,500บาท ครับสวยครับส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยได้เช็ดกันนะครับเด้อยังเพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง
ครับครับครับอ่ะ Artec
Artec 2,400 นี่ก็ 8,500 ครับผม
8,500อู Artec ตัวนี้ยังสวยอยู่เลยครับพี่น้อง
ครับแต่ สวยครับของยังสภาพดี
อ่ะใครชื่นชอบหน้าทองไฟวนครับ
ครับ ครับอันนี้ไฟวนหน้าทองนะครับตัวนี้ไม่เดิมครับรู้สึกจะมีพวกเฟสพวกอะไรเนี่ยเปลี่ยนมาบ้างแล้วแต่โอ้ลอง
เดิมไหมมีการซ่อมไหมพี่ ครับ ครับ
test โอ้แรงมาก
แรงเลยไฟอะไรใช้งานได้ปกติ
ครับครับ ใช้งานได้ปกติหมดครับเพียงแต่ว่าเฟสมันไม่เดิมอ่ะ
ครับผม อาจจะถลกปอปูตามอายุการใช้งานเพราะว่าออกมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ 1,500 A เนาะ
ครับอ่ะราคาหน่อยอาจารย์
ครับ ตัวนี้เริ่มมีเสียงแล้วเริ่มคึกแล้วตัวนี้
อ่ะ <laughs>
12,000 บาทครับผม
12,000 บาท 1,000
ครับ 1,500นะครับ
เอ้ย 1,500 A นะครับผมตัวนี้แรงครับผมรับประกันแน่นอนอ่ะไปที่ชุดเครื่องปรุงด้านหลังก่อนเราเก็บเครื่องปรุงก่อนครับผม
1,500 A นะครับ แรงแน่นอนครับแรงแน่นอนครับ ก็ปรุงเลย เดี๋ยว
นะฮะโอ้ติบตืบติบตืบยังไม่นึกสว่างเลยถ่า
อันนี้ไมลอยอ่ะไมลอยเผื่อมีคนหาเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
U71 ใช้ test อยู่ครับใช้งานได้ปกติครับ
ตัวนี้คลื่นยูนะครับพี่น้องนะครับ
U ส่วนใหญ่ก็มีแต่
ใช้งานได้ปกติสองข้างเนาะ
U นั่นแหละครับใช้งานได้ปกติครับเดี๋ยวลองเพลงให้ฟัง
ครับ ครับ
ตัวนี้ขาย 1,300 บาทครับผม
1,300 บาท
ครับผม
โอ้โหราคานี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะครับพี่น้องไปที่ปลั๊กไฟ
ครับครับ 1,300ตัวนี้เอาไว้ test นะเอาไว้ test ชุด
อ่ะ
test ชุด test
อ๋อชุดนี้ยังไม่ขาย
ยังไม่ขายชุด
แน
test ชุด test หน้าร้าน
่นะพอเจอของดีตัวเองก็ไม่ขายซะแล้ว
ครับ ครับครับชุด test เอามาตัวนี้ครับ
<laughs> อ่ะไปที่ครอสสองทาง
cross สองทางมา NPE ครับตัวละพันครับพัน
ครับ 1,000 บาท
ครับครับตัวนี้อันนั้นไม่ไอตัวนี้อะแดปเตอร์หายไม่ต้องขายครับตัวนี้ก็1,900เหมือนเดิมครับ
ครับผม
ครับดอทนะ
ครับ
ตัวนี้แรนก็1,300 บาทครับ
ครับผม
อันนี้ก็1,400 บาทครับ
ครับ
EQ ของ CNC N-Tech ช้างนุนะครับไฟเขียวนะตัวนี้
ไฟเขียว
ครับแท่นละ 6,200 ครับ
ครับผมมีสองแท่นตัวนี้ย้ำว่าเป็นไฟสีเขียวด้วยพี่น้อง
แท่นละ 6,200 ใช่ครับใช่ครับป่ะเดี๋ยวขยับมาตู้เบสตัวนี้
นะครับผมอ่ะ เราต้องรีบครับผมพ่อค้าผมเริ่มมีเสียงแล้ว
อ๋อนี่
ไหนครับอ๋อมีมิกด้วย NTS
บิ๊ก NTS ครับตัวนี้ครับนี่ครับประมาณ6ช่องเนาะไม่ต้องประมาณหรอก6ช่องนั่นแหละ
ครับผม
ครับ
<laughs>
ก็ตัวนี้1,500 บาทครับ
เออนะ
ครับเด้อใครเร็วก็ได้ไปเด้อครับเด้อครับ
โอ้นะสุดยอดเลยราคา
ครับมานี่ตู้เบสดูตู้เบส
ครับครับครับตู้เบสนี่ของใครนี่
ข องค่ายช่างหนิง C2
ครับ
ครับใบละ2ดอกเฟดนะครับใช้แห่กันเยอะนะดู
18 นิ้วป่ะอาจารย์
18 นิ้ว18 นิ้ว 18หรือ21วะโอ้18
ครับผม 18นิ้วครับผม
ครับครับตัวนี้ใบละ1,900ครับด่วน
1,900 บาทก็คือตู้ละ2ดอก
ใบละ1,900 บาท ตู้ละ2ดอก
ถ้าว่าตีเป็นใบละก็เท่ากับใบละ800 เนาะเอ้ย
<laughs> ใบละ8 ใบละ950
นะครับผมคุ้มอยู่ไปที่เสียงกลาง
ครับครับ เสียงกลางครับนี่อยากนำเสนอครับของค่ายไหนเนาะนี่
นี่นะครับ ของสงสัยมิวสิกซาวของช่างเกม
สองแสงรุ่งเรืองชัยบอกอ๋อสองสายบอก
นะ เฮ้ยสงสัย ช่างเกมเจียงนิ่มสะหุดตึกเต้
โอ้ย อ๋อของช่างเกมเนาะนี่เจ้าของ
<laughs> นะครับ AS 70
พี่น้อยแกรู้จักดี
ครับผมนะ
AS 70นะครับสภาพดูเอานะครับ
ครับผม นี่ เดี๋ยวหลอกไม่ได้แล้วครับกล้องผมชัด
เหมือนมือหนึ่งเลยนะเพราะว่าเจ้าของเก็บอย่างเดียว
<laughs> นะครับ ครับผม นี่ครับผม
มีเบ้าเสียบด้วยใส่มอนิเตอร์ได้ด้วย
ไหนฝั่งไหนครับ
นี่มีเบ้าเสียบด้วย
อ๋อนะครับย้อนแสงนิดนึงเด้อพี่น้องนะครับผมโอ้นี่ครับผมทำได้สวยมากเลยนะครับผม
ย้อนแสงหน่อย ตัวนี้ยังไม่ได้ชำแหละนะครับต้องบอกลูกค้าก่อนพร้อมดังพร้อมดำใครหาแบบพร้อมดังขี้เกียจหาดอกหาอะไรก็มาเอาครับนี่พวงนี้ครับ
พร้อมดังพร้อมดัง ยกไปทั้งหมดนี้กี่บาทครับผม
เดี๋ยวทักมาคุยหลังไมค์ดูก่อนเด้ผมจะรายละเอียดบอกมันเป็นดอก
อ๋อ ยังไม่ ได้ราคาโบตัวนี้
บอกแล้วก็คือยังไม่ได้บอกว่าสเปคดอกคืออะไรอะไรจะบอกให้นุชำแหละโชว์แล้วสอง
อ่ะ ครับ อันนี้ดอกนะครับผมก็คือ
ครับ นี่ครับ
ดอกเป็นของซาวเทค
ดอกเป็นของซาวเทคนะครับ
ครับผม
โครงหล่อไว้3ครับซาวเทคนะ
ครับ
ครับนี่ครับให้ดูนะครับไม่ค่อยยังไม่ได้เช็ดเด้อ
แล้วแหลมล่ะ
แหลม PA ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ88สภาพนี้เลย
88 ทั้งหมดเลยครับส่วนเสียงกำลังจะได้รับฟังเดี๋ยวนี้แหละครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะตัวนี้ก็คือ
ใช่ครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนคร่าวๆครับเดี๋ยวมีเสียงให้ฟังคร่าวๆเนาะ
มีเสียงให้ฟังก่อนครับผม ครับครับครับ
จากเพลงเลย
อ่ะเบิกเลยลูกครู อันนี้ test เบื้องต้นนะครับผม
test เบื้องต้นนะครับ เบส6 ใบ
<laughs> นะครับผม
เบส6ใบกลาง4ใบกลางนี้ใช้
ครับ
C 3006ขับนะครับครับเล่น2ทาง
ครับ เพราะว่าเราจะเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอไม่เสร็จนะครับทหารจะลงก่อนนะฮะเมื่อกี้ก็คือถ้าชุด
ครับครับ ใช่ครับใช่
นี้เดี๋ยวค่อยแจ้งรายหลังไมค์เนาะ
ใช่ครับเผื่อมีคนหานะที่ไม่อยากชำแหละเพราะว่าชุดนี้เสียงดีมากเลยนะครับ
ถ้าว่าแบ่งตู้เปล่าล่ะมีราคาเปล่ามาบ้าง
แบ่ง ใบละ 1,200ครับ
ใบละ 1,200 นะครับผม
ใช่ครับ ใบละ 1,200
แล้วก็ดอกเรียวเทค
ซาวเทคซาวเทค
ซาวเทค
ครับผมดอกละ1,100
ดอกละ 1,100 แหลมละครับ
ครับ แหลมตอง8ก็350ก็รวมๆกันเอาก็ประมาณนั้นแหละครับ
350 แล้วมี network ด้วยไหม
มี network ด้วยครับ
network ก็คร่าวๆไว้เนาะ 200-300ไป
ก็ครับผมครับผมนั่นแหละประมาณนั้น
อ่ะ อันนี้ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมตู
ครับนี่ครับมาดูตัวที่ชำแหละแล้วครับตู้สวยครับ
้สวยครับผม ตู้ช่างเกมนะฮะ
ไม่รู้ช่างไหนเนาะ
ช่างเกม
ครับนี่มีเบ้าเสียบด้วยมีเบ้าเสียบด้วย
ส่องใส รุ่งเรืองชัยไม่ใช่ <laughs> นะฮะ
ดอกสาวเทคเสียงหนาดีนะ
หยอกกันไปนะครับผมชอบทาเกินเสาหูตึกนะ
ครับสวยจริงๆนะระเบิดหนาครับ
<laughs> อ่ะไปที่ตู้
ไปที่ตู้เบสตู้เบส
อ่ะตู้เบสตัวนี้
เป็นตู้เบส18 นิ้วเฟสนะครับของ
เอกออดิโอไหมครับ
A Audio ครับ
อ๋อเอออดิโอผมก็อ่านว่าเอก
ครับเมื่อวาน test ชุดนี้แล้วครับหลังคาที่บ้านไหนฝ้าร่วงหมดเลย
โอ้ โอ้ลือจะน้ำ
ตัวนี้ดังจริงๆครับอันนี้
นะมึงวันนี้สภาพยังใหม่เลยอ่ะตัวนี้
ไม่ได้พูดแซว ใหม่ครับ ตัวนี้ใบละ
พร้อมดังหรือว่ายังไง
ตู้เปล่าชำแหละแล้วครับตัวนี้
อ๋อ
ชำแหละเมื่อวาน
ครับผม
ลองได้ประมาณ2เพลงก็เหมือนพี่หลวดจะมาก็รอก่อน
โอ้รอเตาซัน
ครับ ครับครับครับมันดังมากตัวนี้
<laughs> อ่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ใบละ 1,900ครับ
1,900 บาท
ใช่ครับผมสภาพมาดูสภาพด้านข้างนะ
การันตีลึก การันตีบาท
ตามสภาพครับสวยครับสวย
รอจะนับเลยครับผม วู้มือบะ นี่ครับผมมึงเกลือเลยบาท
ครับผม มี 2ใบก็4ดอกเนาะ
นะ ตัวนี้พี่ขายอยู่ที่ใบละ
ใบละ1,900ครับพี่
1,900 บาทโอ้โหเทอร์โบได้เฟดด้วย
ครับ ได้แฝดครับ
นะครับผม
ใหม่ๆเลยเนาะอย่างใหม่ๆเลย
อ่ะโอเคไปลำดับต่อไป
เป็นกระแทกอะไรเนี่ยกระแทกข้างตัวที่
กระแทกข้างไหนเดี๋ยวขออนุญาต
test เมื่อกี้นะครับ ยังไม่ได้ชำแหละนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ชำแหละเลย
อ๋อ นี่นะครับ จะใส่ดอกหันลงแบบนี้นะครับผม
ใช่ครับใช่ครับยังไม่ได้ชำแหละตัวนี้เป็นดอกที่
โอ้ไม้
NTS Champ Pro
อ๋อ NTS Champ Pro ตัวนี้
ใช่ครับเดิมๆ
อ๋อตัวนี้เขาเจาะรูระบายอยู่ด้านในนะครับตัวนี้
ครับอาจจะเป็นสูตรของเขาหรือเปล่าครับแต่เสียงเมื่อกี้ก็ท่านฮิมุระได้ฟังแล้วเนาะหนักแน่นมากครับ
ใช่ อ่ะตัวนี้
ตัวนี้ใบละ 900 บาท
ราคาอยู่ละ นี่มือราคาวะ
ครับใบละ 900
<laughs> ดูไม้ครับพี่น้องอ่ะใบละ900ก่อนที่จะตัดสินใจ
ยังไม่ได้เช็คนะครับไม้ 20 มิลเต็ม
ผมให้ดูไม้ก่อนครับว่าไม่ใช่ว่าราคา900ไม้ผุไม้บวมหรือเปล่าเราต้องดูก่อนครับผมนี่ผมบอกแล้วครับผมหลอกพี่น้องไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่ากล้องผมชัดพี่ปรีชาก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าบวมหรือไม่บวมได้ให้พี่น้องชมกันเอาเองเนาะพี่ปรีชาเนาะ
ใช่ ครับครับครับตามสบายเลยครับตามสบายครับ
นี่ครับผม ไม่มีบวมครับผมนี่ครับผมไม้20 มิลแต่ไม่การันตีนะว่าเป็นไม้แท้หรือเปล่าแต่ดูความตันของไม้ครับผม
ครับ ผมว่าไม้เทนะเพราะว่าดูยังไงมันก็ไม่ใช่เหล็ก
ไม่ ใหญ่สำอาย <laughs> เอ๊ะเนี่ยเล่นกันซะแล้วอ่ะอันนี้อยู่ที่ใบละ900นะครับผมด้านหลังมีไหม
ได้แล้วมีครับนี่มาดูฝั่งนี้ก่อน
อ๋อ
ตีนเป็ดนี่ใครหาตีนเป็ด
ตีนเป็ดครับผม
ตีนเป็ด
ตีนเป็ดก็ตัวนี้น่าจะ40เซนนะครับผม
อ๋อ 40 เซนบอก
ครับผมตัวนี้ 40เซน
ตัว ละ90 บาทครับ
ตัวละ90บาทโอ้สภาพยังสวยเด้อ
ครับ สภาพยังสวยครับนู่นนั่งร้านเด้อใครหานั่งร้านฝั่งโน้น
นะครับ นี่ครับผมตีนเป็ดตัวละ90บาทมีเยอะเลยครับพี่น้อง
ครับมีเยอะอยู่นู่นนั่งร้านเด้อนั่งร้าน
นะครับผม นั่งร้านนั่งร้าน
เผื่อมีคนเอาไปแขวนตู้
นั่งร้านตัวนี้ก็สภาพสีสวยไหม
กำลังจะต่อตรงนี้อีกนะครับ
นะครับผมก็
ครับ
โอเคโอ้แบบหนาไหมเดี๋ยวผมดูให้
ไอ้นี่มันหนาครับอาจจะยกหนักนิดนึงก็หนา
แบบหนาบ่ วันนี้รุ่นหนานะครับพี่น้องนี่ครับผมนั่งร้านรุ่นหนาพี่ตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้ชุดหนึ่ง900 บาทครับ
ชุดหนึ่ง900 บาทก็คือมีตัวเกาะเรียบร้อยมีกากบาท
ครับ
นะมีตัวเดือยต่อเรียบร้อยหมด
ครับครับ
900 บาทนะครับมีทั้งหมดกี่ชุดพี่
มีหกนะอามเนาะมีหก
มี6ชุด เอาหมดก็ลดได้นิดหน่อยรอมาต่อราคาหลังไมค์กันเอาเองแล้วกันอันนี้คืออะไรพี่
ครับครับครับได้อยู่นิดหน่อยนะ อันนี้คือเหล็กที่เขาวางตู้ผีเสื้อสมัยก่อน
อ๋ออันนี้เป็นวางตู้ผีเสื้อเป็นตัว
ใช่
A เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ขายด้วยไหมถ้าว่ามีคนสนใจ
อ๋อก็ขายนะครับ
หรือว่าจะเอาไว้ทำอะไรไหม
ใจจริงก็อยากเอาวางไว้พ่นสีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้า
อ่ะถ้าสมมุติว่าถ้ามีคนขายจะขายกี่บาทแบบนี้
เอาไปอันละ50 บาท
อันละ50 บาทเนาะโอ้ซื้อเหล็กทำเองไม่คุ้มหรอก
ครับ ครับครับ
อ่ะอันนี้ก็ใครที่ยังใช้ผีเสื้อรุ่นเก่าก็
ครับ
มาเอาไปได้เด้อพี่น้อง
สไตล์ร้านเราก็อย่างเงี้ยครับง่ายๆบ้านๆครับของบ้านๆครับ
เนาะบ้านๆ อย่าเงยนะ นู่นใคร
ไม่ได้มีของราคาแพงเท่าไหร่หรอก
ครับผมอ่ะตัวไหนอีกพี่ที่อยากนำเสนอ
ทั่วไป นำเสนอทั้งหมดนี่แหละมาดอกลำโพงมา
ดอกลำโพงไหม ไปดอกลำโพงครับผม
โอ้นี่เวที
เวทีครับผม
โอ้เวทีเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาดู
น่าเก็บก็เก็บอ่ะ
อย่างก่อนอ่ะนี่
<laughs> อยากขายก็ค่อยว่ากัน
นี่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 อ่ะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรหรอกแต่รู้แต่ว่าทำไมมันใหม่จังเลยเนี่ย
ใหม่มากครับผมนี่ตามนี้เลยเนี่ยนี่จะเป็นตัวด้านหลัง
ครับใหม่มากเลย ครับ 10 ครับ
นะครับผมนี่แม่เหล็กก็ประมาณนี้
ครับ 18 นิ้วครับ
นะครับ ครับผมดูใหม่มากครับพี่น้อง
ใหม่ใหม่จริงๆครับไม่
นี่ใหม่เอี่ยมเลยครับผมอ่ะ
ครับครับมีสองดอก
มี2ดอกดอกละ
มีสองดอก ตัวนี้ดอกละ1,400 บาทครับ
1,400 บาทครับพี่น้องนะมีทั้งหมด2ดอกสภาพ
ใช่ครับ มีสองดอกครับ
ใหม่ๆเลยครับ
สภาพพอๆกับมือหนึ่งนั่นแหละ
CMK
CMK
Sound นะครับมีทั้งหมด 2ดอก
Sound มีสองดอกครับ
สภาพยังไงพี่
นี่ครับเลอะสีแต่เดิมครับ
อ๋อเลอะสีแต่เดิมเนาะอันนี้ดอกละ
ครับครับ ตัวนี้ถอดมาจากตู้ BB
ครับผม
ตัวนี้ดอกละ900พอครับ
อ่ะดอกละ900มี2ใบนี่ครับผม
มีสองดอกครับมีสองดอก มีสอง
แล้วก็ไปที่ขวัญใจของผม PCM
อ๋อแล้วขวัญใจของท่านบ่นี่
นะครับ ครับผมตัวนี้500 ถึง
ตัวนี้
1,000 วัตต์
ครับ ตัวนี้ดอกละพันครับ ดอกละพัน
ดอกละ 1,000 บาทดอกเดิมบ่อาจารย์
ครับดอกละพัน เดี๋ยวหงายดูดิเดี๋ยวหงายดู
อ่ะเดี๋ยวไล่หงายดูก่อนนะครับผม
ผมไม่ได้ชำแหละเด้ทีมงานลูกน้องเขาชำแหละ
อันนี
จักเดิมบ่เดิมด้อกโอ้เดิมเดิมแต่
เดิม
ผ้าเงาเหลือเกินเนาะ
เงาวับเลยครับผม
เงาเดิมเดิม
อ่ะ เดี๋ยวมาเลือก
โอ้อันนี้ไม่เดิมนี่
นี่ไม่เดิมครับผม
อันนี้ไม่เดิมแต่ test กับตู้นี่แหละ
ครับผม
ตู้อะไรนะเอออดิโอ
อ่ะตีไว้ ดอกละพันก่อนแล้วกัน
ดอกละพันครับเหมาในดอกละพัน
อ่ะแหลม
แหลมแหลมแหลมตัวละ500ครับพร้อมปากไปเลย
ตัวละ 500นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นอะไรพี่
ครับตัวละ 500อะไรโปรยูโรเทค
นะครับเป็นโปรยูโรเทคเด้อ
ครับ
นี่นะครับรุ่นนี้นะครับแหลมตัวละ 500 บาท
ครับนี่ไทเกอร์มีดอกหนึ่งนี่
ไทเกอร์หลงมาดอกหนึ่งครับผมครับ
ดอกหนึ่งนี่เอาดอกละ1,100ไป
1,100 บาทตัวนี้ดอกเดิมแน่นอนครับผมนะครับอ่ะ
ครับ เดิม มีคนหาไหมไอ้พวกแรกอย่างนั้นเยอะแยะเลย
นี่แรกก็มีครับผมเริ่มต้นที่100 บาทครับผม
แรกอย่างเงี้ยเนี่ยแรกไม้เนี่ยผมเก็บไว้นะ
นะฮะ ครับผมอ่ะโอเค
มันมีเยอะนะอยู่ข้างหน้าอีกเผื่อมีคนหาอะไร 100 200ครับ
ครับผม ครับ อ่ะโอเคครับผมไปที่สายสัญญาณครับผมพอมีให้เลือก
ครับ กับสายสัญญาณ มีครับ
สายสัญญาณเริ่มต้นก็
ก็เส้นละ20ขึ้น
มาเลือก 20 บาทขึ้นครับผมนี่เยอะเลยครับพี่น้องนี่ครับผม
ครับเยอะแยะ จากอะไรต่ออะไรดอกเยอะ
นี่นะฮะก็ ใครที่อ่ะไหนดูคร่าวๆก่อนแล้วมียี่ห้อไหม
หัวสเปกตรง
นี่ครับผม
อันนี้ส่วนหนึ่งนะฝั่งโน้นก็มีอยู่
อ๋อสายสัญญาณนี้ก็คือราคาเริ่มต้นที่20 บาทมาเลือก
ครับเส้นละ 20 บาท
มาชมกันเอาเองแล้วกันเด้อพี่น้องนะครับผมอ่ะไปตรงไหนต่อครับผม
มาเลือก ครับ อาจจะ รกอันนี้เส้นนะมีทางนี้อีกอ่ะ
อ่ะโอ้เนาะวางไว้ทั่วที่ทั่วแดนเลยสายสัญญาณเยอะจริงๆไปพี่น้องไปต่อครับผม
ไม่มีที่เก็บแล้ว เพราะว่าตู้ผีก็แทกหลัง
อ่ะผีกระแทกหลังอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมผีกระแทกหลัง
มีแต่ตู้ส่วนใหญ่
นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นตัวที่ขันเอาแบบนี้นะครับพี่น้อง ผีกระแทกหลังสภาพโดยรวมสวยงามครับผม
ใบละ1,400
1,400 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ผีกระแทกหลัง
เดี๋ยวทำไอ้
ใครที่หาอยู่นะครับผมวันนี้สวยดิ
อะไรไม่ได้
เนี่ยครับไม้ไม่มีแตกเลยครับพี่น้องนะครับ อันนี้แค่เปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับด้านข้างขัดหลบมุมให้แล้วนะครับผมนี่นะฮะทาง
ลองเปิดไฟให้ดูเช็คดูครับลองไกลดูแล้ว
ช่างเขาขัดหลบมุมให้เรียบร้อยนะครับผมใบละ 1,400 บาทครับพี่น้องนะชื่นชอบตัวไหนก็มาเลือกมาชมกันเอาเองแล้วกัน
ใบ 1,400 ครับนี่เสียงกลาง
เสียงกลางต่อครับพี่ กลางตัวนี้15 นิ้วแน่นอนเลยบละกะ
15 นิ้วดอกมันเฉียงเฉียงอ่ะ
โอ้จะนับบัตร
เป็น 2x2
อันนี้ประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ครับเขาจะใส่เฉียงๆแบบนี้ครับ
ครับ ครับแขวนได้อยู่ครับแขวนได้อยู่
โอ้ มีชุดแขวนบอกด้วยว่ายังไง
มันต้องมีไอ้ที่คีบอ่ะมาคีบ
น็อตก็ได้เนาะถ้าว่าอย่างนั้นใส่น็อตแล้วก็ถ้าว่าด้านบนก็ใส่โซ่เอาก็ได้ถ้าว่า
เออนั่นแหละ น็อตก็ได้ ใช่ใช่
จะแขวนง่ายๆครับผมครับครับ
มันมีรูให้เสียบนั่นแหละแล้วก็มีชุดแขวนให้ด้วยนะ
ครับ
ครับ
อ๋อมีชุดแขวนให้ด้วย
มี
อ่ะขายยังไง4ใบนี่ล่ะ
ก็ ต้องนี่คุณมาสูงเลยใบละพันนะครับ
ใบละ 1,000 บาทครับผมนะถ้าเอาหมดก็
ครับใบละพัน มันสวยนะแต่เพียงแต่ว่าไอเราไม่ได้ขัดไอ้รายละเอียด
เดี๋ยวผมให้ดูครับผมโอ้ด้านหลังนี่เป็นแบบ ปล
ปลั๊กเสียบ
ลั๊กเสียบนะครับเราก็เป็นของวีน่าด้วย
ครับ สีเสืออะไรยังหนาอยู่เลย
เนี่ยครับไม่มีบวมนะครับพี่น้องนะครับผมสวยงามครับผมใบละพัน
ใบละพัน
เอาหมดมีชุดแขวนให้นะครับผม
ครับ
แต่ถ้าใครเอา2ใบก็ใครมาก่อนก็ได้ชุดแขวนก่อน
ครับ
<laughs> อ่ะไปที่เสียงกลางพร้อมใช้งาน โอ้ อันนี้ของใครอีก
ใบละ3,000พร้อมดังเลยครับ
ใบละ 3,000 พร้อมดังนะครับดอกระห่ำแล้วก็
ครับ ดอกระห่ำ คอม 50
คอม 50อ๋อตัวนี้เป็นของอาจารย์
โชคชาลี ครับมี4 ใบ
โชคชาลีนะครับ
ครับมี 4ใบ
1,500 บาทพร้อมดังนะครับพี่น้องตัวนี้
ใบละ3,000
อ๋อใบละ
ดัง
3,000 อะไร
จักจะผมหรือท่านรอบบัน
<laughs> นะครับผมเบลอกันหมดแล้วตอนนี้
นี่นาลาย
ใบละ 3,000 เด้อพี่น้องอ่ะไปที่
ครับ อะไรนี่
หน้าลาย
นาลายลายสมชื่อแล้วดูยังไม่มีแต่ฝุ่นเลยครับ
ลายเต็มเลย
ครับ
ครับ
ครับตัวนี้2,000นะรับเองที่
อ่ะ 2,000 ตัวนี้รุ่น 250 วัตต์นะครับผม
ครับรับเองที่ร้านนะ2,000ส่งก็ออกค่าส่งเอา
ครับ ครับผมเนี่ยพวกนี้ล่ะขายหมดยังนี่
ครับ ขายยังครับมาดูตู้แฟด
เทอร์โบแฟตครับผม
มีคนหาอยู่วันนั้นผมลืม
21 นิ้ว
แฟด21 นิ้ว
ครับใบละ 1,900ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะโดนจองแล้วก็หลุดจองเลยยังไม่ได้ไปสักทีอ่ะโอเคครับ
ใบละ1,900ครับ ใช่ขอบเหล็กนะ ใช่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 ครับมันส่งไม่ไหวมันหนัก
ครับผม อ่ะใครที่อยากได้นะครับผม4ใบก็8ดอกอ่ะ21ด้วยครับผม
มารับเอง ครับ 21 นิ้วขึ้นรถแห่สบายเลยครับตัวนี้บีบี
กระเตือโสนะนี่
ดีบีบีตัวนี้เฉียดไปเฉียดมาหลายรอบ
นะครับผมว่า
ใบละ1,300ครับ
1,300 บาทครับผมสภาพไม้ยังสวยอยู่เลยนี่ครับผมใบละหนึ่ง
ครับ ครับ ตัวนี้เสียงดีเนาะตัวนี้เสียงเบสหนักมากเลย
1,300 บาท
เพราะว่าตู้ทุกใบก่อนที่จะชำแหละต้องบอกลูกค้าก่อนว่าผมจะ
นะครับผม
test
ดีบอกว่าดี
จะเป็นดอกที่ลูกค้าติดมาเองหรือเราใส่เองเราจะ
ครับ
test ก่อนถ้าดีก็บอกว่าดีตัวนี้เบสหนักครับ
ใช่ ครับ
เบสหนักมากเลยใช้ได้เลย
โอเคอันนี้สูตรอะไรครับโอ้อันนี้ตู้เย็น
ขายเหมือนกันครับ
แน่
ตู้เย็นเอามีเผื่อมีคนหาเอา
<laughs> เอาโอ้
ซัมซุง นี่ครับดูภายในนี่สวย
นู่ นะตู้เย็นนี่
ครับล้างมาแล้วล้างมาแล้ว
ไหนๆมันก็ตระกูลตู้เหมือนกัน
ไป ซื้อเครื่องเสียงเขาไม่มีเครื่องเสียงขายให้ก็เลยขายตู้เย็นให้ผมก็เลยแบกเอาตู้เย็นมา
<laughs> นะขายตู้เย็นแล้วครับตอนนี้
ตู้เย็นตู้เย็น
อ่ะตัวนี้ไม่ใช่ของร้านพี่ปรีชานะครับผมไปซื้อเครื่องเสียงแล้วเขาขายมาให้
ใช่เขาขายมาให้
อันนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่บอง
ผมมาขายก็2,500ครับ
2,500 บาทครับผม
2,500ผมไม่รู้ว่ากี่คิวเด้อไม่มีความรู้ทางด้านนี้ครับ
นะครับใหญ่นะตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับครับถ้าไม่มีคนเอาก็คงจะเสียบไว้ใช้เองที่นี่แหละครับผม
ครับผมครับครับครับ เย้สนอมนะอ่ะโอเค
นี่มาทางนี้
โอ้ยังมีทางนี้ด้วยครับ
โอ้ทางนี้ครับ
อันนี้กำลังลองอยู่เลยครับผม
กำลัง on air อยู่เมื่อกี้ครับที่ใช้ขับของตู้ของช่างไหนเนาะช่างส่องสายมิวสิกเนาะ
ใช่ครับอาจารย์ของอาจารย์เจม
ครับนี่ครับบิดมาที่ประมาณ5 โมงเช้าเนาะ
ตัวนี้เป็นของC 3600
เมื่อกี้ C 3006 Class H นะครับสภาพ ต้องให้ท่านฮิมระพูดเองเด้อสภาพ
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตเร่งแสงก่อนโอเคแป๊บหนึ่งครับผม
สวยมากครับ มันย้อนแสงนะครับพอดีมันเป็นเพิงหมาเหงียน
นะครับก็คือเนี่ยสภาพโดยรวมครับผมก็
สวยครับ
สวยอยู่ครับ
เดี๋ยวให้ดูข้างในเนาะเผื่อบางท่านอยากดูไส้ใน
อ่ะให้ดูด้านในก่อนนะครับพี่น้อง
ครับไส้ในเครื่องนะไม่ใช่ไส้ในผม
ไข่ใหม่
นี่ครับดูครับเดิมสนิทครับสวยมากเลย
นี่นะครับผม เดิมๆเลยนะครับพี่น้องนะ
ครับยังไม่มีใครไปเจาะแจ๊ะอะไรมันหรอก
อันนี้เป็นรุ่น 3600นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้
3,600 ครับดันเบสข้างละ2ข้างละ3ครับก็ดันไปแต่เมื่อกี้ขับกลางครับ
นะครับอ่ะขอราคาหน่อยครับสภาพสวยๆแบบนี้
ตัวนี้12,000ถ้วนครับผม
12,000 บาทครับพี่น้องนะ
ครับรับเองนะรับเองนะ
อ่ะไปที่วอเทค 3,600
วอเทค 3,600ตัวนี้16,300 บาท
16,300 บาทนะครับตัวนี้
ครับตัวที่เปิดอยู่เมื่อกี้18ข้างละ3แบบไส้จะทะลักก็
อันนี้จะเป็นบอสเทคนะครับตัวข้างล่างครับ
บอสเทคครับ ตัวนี้16 ถ้วน
อ๋อ 16,000
ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นวอเทคมันใหม่กว่า แต่ว่าไส้ในเหมือนกันหมดนะครับ
อ๋ออันนี้เท่าไหร่นะ16,500
16,300
อ๋อ16,300
ครับตัวนี้16ถ้วน
เออ 16ถ้วน อันนี้จะแพงกว่า300
ครับ แพงกว่า300ครับผมแต่ตัวที่ใช้
โอเค
test เมื่อกี้เป็นตัวนี้ครับ บิด volume ก็ประมาณนี้ยังไม่สุดครับ
โอ้โห
ครับยังไม่สุด
นี่บิดแค่นิดเดียวเองครับผม
ครับบิดแค่นิดเดียวเองครับ
อ่ะไปที่ตรงไหนต่อครับพี่หมดยังวันนี้
ไปตรงไหนต่อ
ประมาณนี้แหละหมดแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงตู้มันยังอยู่ในตู้นะพวกดอกเยอะยังไม่ได้ชำแหละ
อ๋อครับผมชุดนี้ก็
นี่ครับชุดนี้ที่จะบอกว่า30,000
ชุด30,000
4x4 ขาดแค่เครื่องปรุงกับ power เบส4ดอก ตู้กลาง4ดอกก็ชุดที่เห็นอยู่ในรูปนี้อ่ะ
ครับ
ค่าย NB Soundlight
ครับผม
เสียงดีครับเดี๋ยวจะ test ให้ฟังอ่ะเดี๋ยวให้ท่านพิมระ บอกว่าเสียงดีไม่ดีอ่ะเดี๋ยวรออยู่ตรงนั้น
อ๋อตัวนี้คือราคาเท่าไหร่นะเฉพาะชุดตู้
เฉพาะชุดตู้ 30,000 บาทครับ
30,000 4x4 นะ
ครับ 4x4 30,000 บาทเอาไปรับงานเลย
อันนี้30,000 บาทนี่ก็คือพร้อมดังนะครับแต่ว่าดังนี่ดังแต่ตู้นะ
ใช่ผม ดังแต่ตู้
ไม่มี power ให้
ครับ
ไม่มีชุดเครื่องปรุงให้นะครับผม
ทางเราจะชำแหละหลายรอบแล้วแต่ฟังเสียงไป ยังไม่อยากชำแหละ
โอเคเดี๋ยวรอฟังเสียงก่อนครับ
กลางตัวนี้พุ่งมาก
โอ้ เสียงจัดมากครับลือจะนับ
ไปเอาน้ำมา
โอเคครับผมนะฮะก็พาพี่น้องเยี่ยมชมสินค้าที่เข้าใหม่ก็จะประมาณนี้แหละนะฮะก็จะมีเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจอยากติดตามพี่ปรีชาก็ทาง
ครับครับ
Facebook ปรีชากาดรำอ่ะวันนี้มีอะไรฝากพี่น้องไหมพี่ช่วงท้าย
ก็ครับผมก็ท่านใดที่จะเดินทางมาเนาะอาจจะมาลำบากก็พิมพ์เอาเด้ออย่างเหมือนคลิปก่อนๆนั่นแหละ
ครับ ครับผม
สำนักงานปรีชาชาวบ้านสนวน
ครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์แล้วลูกพี่ ครับ
0968836588
โทรศัพท์นี่โทรติดง่ายยังเนี่ย
ยังครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็เหมือนเดิมครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร
<laughs> มันเป็นอะไร อ๋อนะครับผมอ่ะก็
เบอร์นี้แหละครับโทรย้ำๆหน่อยนะครับสนใจชิ้นไหนบ้างตัวยังไม่ได้ชำแหละเยอะเลยนะครับ 18 นิ้วนี่18
ย้ำๆหน่อย ครับ
นิ้วแชมป์เฉพาะแชมป์โปรเนาะนี่ก็12แล้ว12ดอก
ครับครับ
ครับผมยังไม่ได้ชำแหละนะแล้วก็ดอกซาวเทค
ก็เดี๋ยว เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เนาะเดี๋ยวโพสต์ลงให้อีกแต่
ครับ
Facebook นี่ติดต่อง่ายอยู่แล้วเนาะ
ติดต่อง่ายติดต่อง่าย
ปรีชากาดรำ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมก็ ประมาณนี้แหละเนาะก็
ประมาณนี้ครับของ
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยของพี่ปรีชานี่ก็อยู่ในช่องผมก็หลาย
ใช่ครับ
EP แล้วแหละเพราะว่ามีสินค้าเข้ามาก็จะพาพี่น้องเข้ามารับชม
ครับอาทิตย์หน้าก็
นะครับผม
น่าจะมีมาเรื่อยๆครับ
เนาะนะครับ
ถ้ามันมีมาก็จะรีบทยอยทำลงให้เพราะว่าบางท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มเครื่องเสียงก็รอดูแต่
เนาะ ครับ ใช่ ก็ติดตามได้ทั้ง Facebook ติดตามได้ทั้ง
ใช่
ของผมทางช่อง YouTube ได้นะครับสนใจชิ้นไหนก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไม่มีบริการเก็บปลายทาง
ครับครับ
นะครับผมก็เห็นตัวไหนก็เหมือนพี่ปรีชาบอกนะครับแคปหน้าจอ
ครับ ครับ
แล้วก็ทักมาหาถ้ายังอยู่ก็ต่อรองราคากันได้ราคาทุกตัวย้ำเลยว่าต่อรองได้ทุกตัวนะครับไม่ใช่ว่าบอกราคานี้ไปแล้วจะตายตัวอยู่ที่พี่น้องจะต่อตกลงกับพี่ปรีชากันเอาเองเอาวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับผมโอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่ขอบคุณพี่ปรีชาด้วยโอกาสหน้าเดี๋ยวมาอีกเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
อ่ะโอเควันนี้ไปก่อนละกันสวัสดีครับ
ยินดีครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ